สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะกับ Kru Rattanaporn สอนภาษานอร์เวย์ค่ะ ก็ ยังคงอยู่กับการเรียนภาษานอร์เวย์เบื้องต้นอยู่นะคะ คลิปนี้ก็ยังเป็นคลิปที่ต่อเนื่องจาก องค์การสหประชาชาตินะคะ หรือ FN dagen ก็เลยอยากจะนำคำศัพท์มาเพิ่มนะคะ เผื่อใครจะต้องเรียนบทนี้ในครั้งหน้าหรือว่าครั้งต่อๆไป เพราะว่ามันก็จะเป็น คำศัพท์ที่เราหัดใช้ในบทเรียน หัดใช้ในบทสนทนาแล้วก็สื่อสาร และอย่างน้อยก็จะเป็นสาระความรู้ที่จะติดตัวเราไปคุยกับคนนอสหรือว่าไปใช้ในวันข้างหน้าด้วยนะคะ มาเจอ กับคำศัพท์เลยนะคะคำศัพท์วันนี้ครูก็จะใช้แบบนี้นะคะ ก็คำศัพท์ของ FN dag ก็คือคำศัพท์ FN dagen นะคะ ก็ผ่านไปแล้วเกี่ยวกับสาระนะคะ ถ้าสมมติว่าใครยังไม่ได้ดูนะคะ เดี๋ยวครูจะแปะลิงก์ไว้ให้แล้วก็ค่อยตามไปดูเกี่ยวกับองค์การสหประชาชาตินะคะ สำหรับ หน้าแรกนะคะก็จะเป็น คำว่า FN นะคะ FN ก็คือคำย่อนะคะคำย่อมาจาก หมายถึงว่าคำเต็มๆที่เป็นคำยาวๆนะคะ พอบางทีถ้าเราใช้คำยาวๆคำชื่อเต็ม มันก็จะ ยาวเกินไปแล้วก็ เสียเวลาในการพูดนะคะ ซึ่งหลายๆคนหลายๆคำอาจจะรู้อยู่แล้วว่าเราหมายถึงตรงนี้ เขาก็เลยเกิดการย่อคำขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นการย่อคำภาษานอร์สใช้คำว่า forkortelse forkortelse ก็คือ forkort ก็คือ จากกว้างๆจากยาวๆก็ย่อให้มันลงมาเหลือสั้นๆ ให้มันพูดถึงได้กล่าวถึงได้อย่างสะดวกสบายนะคะ ในภาษาไทยก็มีนะคะ ถ้าสำหรับน้องๆที่ไม่รู้จักว่า ไม่ได้เรียนในเบื้องลึกของภาษาไทยมาก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นการย่อคำเนี่ยก็จะมีทั้งภาษาอังกฤษภาษานอร์สภาษาไทยด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นจำไว้นะคะว่าการย่อภาษานอร์สคือ forkortelse forkortelse คำว่า FN นะคะ FN ย่อมาจากคำว่า De Forente Nasjoner De Forente Nasjoner FN ก็ Forente Nasjoner ก็คือย่อเป็น N นะคะ FN อันนี้คือในส่วน คำแรกที่ครูอยากนำมาฝากนะคะ มาดูในส่วนที่2นะคะ ส่วนที่2ก็จะมีคำศัพท์ต่างๆที่เกี่ยวกับวัน FN dag ก็คือวันองค์การสหประชาชาตินะคะ ครูจะใช้คำว่า FN dag นะคะ FN ก็คือคำเดียวกันกับองค์การสหประชาชาตินะคะ แน่นอน ในวัน FN dagen เราจะต้องมีคำว่าธงชาตินะคะ หรือว่าธงนะคะ ในที่นี้เราหมายถึงว่าธงที่เป็นสัญลักษณ์ของ FN ขององค์การสหประชาชาตินะคะ ก็จะ มีพื้นหลังสีฟ้านะคะ แล้วก็ตัวสัญลักษณ์เป็นสีขาวนะคะ ธงภาษานอร์สใช้คำว่า et flagg et flagg ก็คือธง คำว่า et flagg เราใช้ได้กับธงชาติด้วยนะคะ ธงชาติประเทศต่างๆ เราก็ใช้คำว่า et flagg ด้วย นอกนั้นเกี่ยวกับวัน FN ก็ยังจะมีคำศัพท์แน่นอน FN เป็นองค์การที่เกี่ยวกับหลายๆประเทศประเทศทั่วโลกใช่ไหมคะคำว่าโลกนะคะ โลกของเรา เราใช้คำว่า en verden en verden ก็คือโลกนะคะ โลกนะ แล้วใน โลกของเราก็จะมีหลายๆประเทศนะคะ ซึ่งคำว่าประเทศนะคะ แต่ละประเทศนะคะหนึ่งประเทศเขาใช้คำว่า et land et land ก็คือประเทศหนึ่งประเทศนะคะ คือเป็นคำที่เราใช้ใน วัน FN dagen อยู่แล้วนะคะ โอเคค่ะ มาดูในส่วนที่ 3 นะคะ ส่วนที่ 3 ก็จะมีคำศัพท์ที่เกี่ยวกับธงของ FN นะคะ ธงของ FN ก็จะมีสัญลักษณ์เป็นกิ่งพวงใบต้นมะกอกใช่ไหมคะสองพวงนะคะ เหมือนใบไม้ที่ออกมา นั่นก็คือสัญลักษณ์ของ กิ่งของ จากต้นมะกอกนะคะ เราเรียกว่า en olivengren en olivengren ก็คือกิ่งของมะกอกนะคะ กิ่งของมะกอก มะกอกก็คือ ที่เขานำมากดแล้วก็ มาทำเป็นน้ำมันมะกอกที่เราใช้ประกอบอาหาร นั่นก็คือกิ่งของต้นนั้นนะคะ นอกจากนั้นคำศัพท์ต่อไปที่เราควรจะเรียนรู้นะคะ ก็คือคำว่าแผนที่โลกนะคะ แผนที่โลกในเกี่ยวกับ หัวข้อของ FN dag นะคะ ก็แผนที่โลกเราใช้ภาษานอร์สเรียกว่า et verdenskart et verdenskart นะคะ verdens ก็คือ โลกนะคะ โลกของเรา แล้วก็ kart ก็คือแผนที่นะคะ เวลาเอาคำสองคำนี้มาเชื่อมกันแล้วเชื่อมด้วยตัว s นะคะ ก็เลยกลายเป็นแผนที่โลกนะคะ ถ้าแยกกันสองคำนี้ก็คือคำว่า verden verden ก็คือโลก kart ก็คือแผนที่นะคะ อันนี้คือการเชื่อมคำของภาษานอร์สนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นเทคนิคของเราว่าถ้าเกิดว่าเราไม่แน่ใจสมมติว่าเราไปอ่านข้อความหรือทำข้อสอบหรืออะไรก็ช่างนะคะ ถ้าเราไม่แน่ใจว่าคำคำนี้มันคืออะไร เทคนิคง่ายๆนะคะ เทคนิคเบื้องต้นที่ครูอยากแนะนำก็คือแบ่งคำนั้นอาจจะเป็น2คำนะคะ ดูซิว่ามีคำเชื่อมที่เป็นตัว s ไหม คำข้างหน้าเราเข้าใจหรือเปล่า คำข้างหลังเรารู้จักไหม เราอาจจะรู้จักคำใดคำหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราอาจจะเดาออกนิดๆหน่อยๆ เราก็กะว่าอ๋อ มันเป็นคำนี้นะ ฉันรู้คำหนึ่งนะคะ เราอาจจะ ทำให้เราเข้าใจในการสื่อสารในการเรียนเพิ่มมากขึ้นนะคะ นอกจากนั้นคำสุดท้ายในหน้านี้ก็คือมันจะต้องมีคำว่าประเทศชาติ ชาติ หรือว่าประเทศเข้ามาเกี่ยวข้องกับองค์การสหประชาชาตินะคะคำว่าชาติหนึ่งชาติ ประเทศหนึ่งประเทศนะคะ เขาเรียกว่า en nation en nation ก็คือชาติหนึ่งชาติหมายถึงประเทศหนึ่งประเทศนะคะ en nation นะคะ ทบทวนอีกครั้งค่ะ En olivengren en olivengren et verdenskart et verdenskart en nation en nation อันนี้คือแผ่นที่3นะคะ มาต่อในแผ่นที่4กันนะคะ ก็มีคำศัพท์เพิ่มมากขึ้นที่บอกว่า FN นะคะ องค์การสหประชาชาติทำงานนี่ mot krig นะคะ ก็คือต่อต้านการมีสงครามใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคำว่าสงคราม เขาเขียนว่าดังนี้ค่ะ en krig en krig ก็คือสงครามนะคะ สงครามที่ใครๆก็ไม่อยากให้เกิดนะคะ เพราะว่าเราต้องการความสันติความสงบสุขใช่ไหมคะ ความสันติและสงบสุข เราเรียกว่า en fred en fred ก็คือ fred ก็คือสันติสงบสุขนะคะ ต้องการ ที่จะอยู่แบบสงบสุข ทั่วโลกนะคะ นอกจากนั้นใน FN ข้อกำหนดของ FN ก็จะมีเกี่ยวกับสิทธิของเด็กนะคะ สิทธิของเด็กเขาเรียกว่า Barnets rettigheter Barnets rettigheter ก็คือสิทธิของเด็ก ซึ่งอันนี้คุณครูได้ทำเป็นข้อๆหากว่าใครยังไม่ได้ดูนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ก็เป็นสิทธิของเด็กทั่วโลกนะคะ อันนี้คือแผ่นที่ 4 ค่ะ มาดูในแผ่นสุดท้ายนะคะคำศัพท์เกี่ยวกับ FN dagen นะคะ ก็ FN เขาให้ความช่วยเหลือเกี่ยวกับพวก เวลาที่มีการเกิดอุทกภัย เช่นน้ำท่วมใช่ไหมคะ น้ำท่วมภาษานอร์สใช้คำว่า oversvømmelse oversvømmelse over แปลว่ามันเยอะมันมากนะคะ svømmelse ก็คือมีน้ำเยอะน้ำมากรวมกันนะคะ ก็จะเป็นน้ำท่วมนะคะ น้ำท่วมเป็นอุทกภัยนะคะ ก็ถ้าที่ไหนมีน้ำท่วมมีอุทกภัยที่รุนแรงนะคะ FN ก็จะเป็นหน่วยงานที่เข้าไปช่วยในประเทศนั้นๆด้วยนะคะ การช่วยเหลือนะคะ การช่วยเหลือภาษานอร์สใช้คำว่า hjelp hjelp ออก เบาๆนะคะ ออกเสียงตัว p เบาๆ hjelp hjelp นะคะ ก็จะเป็นการช่วยเหลือนะคะ นอกจากนั้น นอกจากน้ำท่วมอุทกภัยแล้ว คำศัพท์อีกคำหนึ่งที่เราควรจะเรียนรู้นะคะ ก็คือเกิดการแผ่นดินไหว แผ่นดินไหวนะคะ ภาษานอร์สใช้คำว่า jordskjelv jordskjelv skjelv นะคะ jordskjelv แปลว่าแผ่นดินไหวนะคะ อันนี้ก็เกิดได้หรือว่าเคยเกิดในหลายๆประเทศแล้วก็ทำความเสียหายให้แก่ทรัพย์สินแล้วก็สูญเสียชีวิตเป็นอย่างมากนะคะ อันนี้คือ jordskjelv ก็ไม่อยากให้เกิดที่ใดที่หนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะ ภัยธรรมชาติหรือว่า ภัยที่มนุษย์สร้างขึ้นอย่างเช่นสงครามก็แล้วแต่นะคะ ก็ไม่อยากให้เกิด ที่ที่ใดที่หนึ่งเหมือนกันนะคะ อยากให้ทุกประเทศนี้มีแต่ความสงบสุข แล้วก็ ประชาชนประชากรบนโลกนี้มีความ สงบสุขรักใคร่ปองดองกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ถ้าคิดว่า เป็นคลิปที่มีประโยชน์ก็อย่าลืมส่งแชร์ส่ง ไปให้เพื่อนๆที่กำลังเรียนภาษานอร์เวย์ด้วยกันนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจแล้วก็เรียนรู้ภาษานอร์เวย์ไปด้วยกัน หากใครเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรก ถ้าอยากเรียนภาษานอร์เวย์ก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดติดตามคุณครูนะคะ คุณครูจะพยายามลงคลิปให้ทุกๆวันนะคะ ช่วงเช้า 6 โมงเช้าของประเทศนอร์เวย์ค่ะ คลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ถ้ามีคำสงสัย ข้อสงสัยหรือคอมเมนต์ต่างๆ กรุณา คอมเมนต์ได้ใต้ข้างล่างคลิปนี้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ ขอให้โชคดีค่ะ Ha det!